วัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ วันนี้ขึ้นเขานะคะ ไปวัดถ้ำจันเขียวนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเดินกัน ขึ้นเขากัน สำนักสงฆ์ถ้ำจันเขียวอยู่ที่บนเขาภูหลวงนะคะ ตอนนี้เดินกันขึ้นเขานะคะ ไกลมากนะคะ เดินทางไปนี่ก็ อ่าห้ากิโลเมตรนะคะ ห้ากิโลขึ้นเขาปีนเขาห้ากิโลเลยนะคะ ใช้ไม้นี่ค่ะ ไม้สักไปคือไม้ค้อนเท้านะคะ เขาเรียกว่าไม้ค้อนเท้าเนาะ ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใช้เวลาเดินก็ประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ เดินไปเรื่อยๆก็ชั่วโมงกว่าค่ะมีกลุ่มเพื่อนเพื่อนมากันนะคะ เราจะไปหาไม้ฟืนนะคะ ให้กับอาจารย์ค่ะ วันนี้ค่ะ ไปพัฒนาสำนักสงฆ์ถ้ำจันเขียวนะคะ ไปกันกี่คนนะคะ เดี๋ยวนับก่อน สาม เดินไปก่อนกี่คนฮะ สี่ใช่ไหม เป็นเจ็ดนะคะ ใช่หรือเปล่า นะคะ เราก็ไปกันนะคะ อ่า นี่ค่ะ เดินกันไปก่อน เหนื่อยนะคะ ขึ้นเขาไปตามซอกเขานะคะ ซอกเขาริมหน้าผาไปเลาะไปนะคะถ้ำจันเขียว ใครไปก็บอกว่าไกลเนาะ ก็ไกลจริงๆนะคะ เหนื่อยค่ะหอบค่ะ เมื่อยนะคะ จุดนี้ยังไม่ยังปีนเขาไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ผู้ชายเขาแข็งแรงนะคะ เขาก็เดินไปก่อนเรานะคะ เราช้าค่ะ นี่ค่ะ ทางชันมากเลยนะคะ ชันแล้วก็เป็นหินด้วยค่ะ อยู่บนเขาภูหลวงค่ะ ทางไปค่ะ จะเลาะไปตาม ริมหน้าผานี่แหละค่ะ เราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นเขามาได้ชั้นที่สามแล้วค่ะ ไปต่ออีกค่ะ นู่น เขาก็เดินกันไปก่อนเรา มาที่ไหนจะช้าทุกครั้งนะคะย่า เดินไม่ค่อยไหวแล้วตอนนี้ เหนื่อยด้วย มันก็ตามอายุเราเนาะ เราคนมีอายุแล้วนะคะ จะให้เร็วเหมือนกับ หนุ่มๆเขาก็ไม่ ได้เนาะ ฉะนั้นเราก็ค่อยเดินไปคนเดียวเรานี่แหละ ใครจะไปถึงไหนก็ไปเถอะ เราเป็นเต่า ให้เขาเป็นกระต่ายไปเลยนะคะ เต่านี่ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงเองค่ะ นี่ค่ะ ถึงป่าโกะแล้ว ถึงป่าหน่อไม้โกะแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะปีนเขาชั้นที่สี่แล้วนะคะ ปีนเขาชั้นที่สี่นะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำที่เขาต่อลงมากินนี่ค่ะ นี่น้ำท่อน้ำนะคะ เป็นท่อแป๊บน้อยๆเล็กๆนะคะ มาใช้ต่อน้ำบนภูเขานะคะ ไปทานไปกินกันนะคะ อยู่ที่บ้านคำพกูดค่ะ บ้านคำพกูด บ้านหัวสูง บ้านป่าไม้ติดกันค่ะ ตอนที่มาหาคุณตายีมก็เลาะๆอยู่แถวนี้แหละ เป็นภูลูกเดียวกันนี่ค่ะ ติดกันคนละฟากฝั่งค่ะ เรามาถ้าไม่มีเพื่อนเราก็กลัวๆอยู่นะคะ แต่นี่เรามีเพื่อนมานะคะ เรามาคนเดียวไม่กล้ามาหรอกค่ะ แถวริมทางเนาะ เป็นป่าทึบทั้งนั้นนะคะ ข้างบนก็ ป่าทึบป่าโกะทั้งนั้นค่ะ เดินเขาไม่ร้อนค่ะ เพราะว่าเป็นป่าทึบ นะคะ เข้ามาด้านด้านทึบเรียบๆไปเลยนะคะ ก็ไม่มีค่อยมีแสงแดดนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แสงแดดแค่ลำไรแค่นั้นนะคะ แต่ยุงค่ะ ยุงชุมมากเลย ตอนนี้ยุงก็โอ้โห ใช้ไม้นะคะ ย่าก็ใช้ไม้นี่ค่ะ ไม้เท้านะคะ ใช้ไม้เท้านะคะ สักไปเหมือนคนแก่นี่แหละ เราเดินไม่ค่อยไหวแล้ว ถ้าใช้ไม้เท้าเราจะมีแรงช่วยนะคะ มีแรงช่วยอีกทีนะคะ <laughs> เต่าเดินช้า เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ย่าขำ ขำเขาบอกว่าเราเป็นเต่านะคะ ก็เลยขำเลยนะคะ เขาบอกเขาเป็นกระต่ายแล้วเป็นเต่านะคะ เราเลยขำ <laughs> ก็เราเป็นเต่าจริงๆเนาะ ไปช้าๆแบบเต่าเลยนะคะ แต่ก็ถึงเหมือนกัน จะช้าจะเร็วก็ถึงเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ปีนขึ้นไปชั้นนี้นะคะ ก็จะถึงจุดที่ มีบ่อมีท่อน้ำนะคะ ท่อน้ำไว้ให้เรากินนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นไปจุดนี้ก่อนนะคะ เราก็จะไปเห็นท่อน้ำนะคะ ใช้เวลาปีน ตรงนี้ก็นานอยู่นะคะ เพราะชันอีกเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ดูซิทางขึ้นนะคะ ลำบากชันนะคะ โอ้โห
ว่าจะทาอย่าไปทาแล้วไปรุ่น
โอ้ย เรามาถึงบ่อน้ำแล้วนะคะ ที่ที่พักกินน้ำนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ ที่พักกินน้ำ น้ำตัวนั้นเป็นน้ำ ที่ไหลลงไปจากนี่ไปตองเยอะนะคะ มันเลยดำนะคะ แต่เรามาดูน้ำตรงนี้นะคะ น้ำตรงนี้จะใส ใสมากนะคะ ที่พักน้ำกินน้ำนะคะ เห็นไหมคะ น้ำแรงมากเลยนะคะโอ้โห แรงนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะ น้ำแรงดูสิคะ ใสแจ๋วเลย นี่ค่ะ ใสแจ๋วเลยนะคะ ดื่มกินน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินทางต่อนะคะ นี่นะคะ
น้ำแร่ธรรมชาติ
น้ำแร่ธรรมชาติ อยู่ตามก้อนหิน อยู่ตามภูเขา
แร่สีดำกว่าชนิด
นี่ค่ะ อ่า นี่นะคะ กินน้ำก่อนนะคะ โอ้โห สดชื่นมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่วยดูโฆษณาให้ย่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
วันไหเลย